สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดต้มปลากดใส่เส้นฮ้อน ซดน้ำแซ่บๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีล้างปลากดเรียบร้อยครับพี่น้อง หั่นเตรียมไว้นะครับเนาะ หั่นเป็นสามท่อนครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ปลากดทั้งเบิดสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สามตัวน้อยๆ นะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็มาตำเครื่องแกงกันครับพี่น้อง เครื่องแกงนั้นก็สิเริ่มต้นด้วยพริกสด พริกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ตำให้ละเอียดนะครับพี่น้องครับ ตำพริกสดพริกแห้งละเอียดแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอารากผักชีนะครับ กับใบมะกรูดหั่นซอยนะพี่น้องเด้อ มาตำใส่นะครับ ไผบ่มักใบมะกรูดก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แล้วแต่มักนะครับพี่น้อง บ่ตำใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไปใส่ปิดท้ายก็ได้นะครับ แต่พ่อบ้านหุ่นหมีสิใส่ตัดคาวปลากดแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ ตำอื่นๆ ละเอียดแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีสิเอาในส่วนของตะไคร้กับในส่วนของข่านะครับพี่น้อง หั่นซอยนะครับ มาใส่ตำลงไปอีก แล้วก็เป็นหัวหอมแดง แล้วก็กระเทียมครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดละเอียดให้มันเข้ากันนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเครื่องปั่นบ่อยากตำคือจั่งพ่อบ้านหุ่นหมี ก็ตำไปปั่นเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่สะดวกผู้ใดมันนะครับพี่น้องครับ พ่อบ้านหุ่นหมีตำเครื่องแกงเริ่มละเอียดแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ตำเครื่องแกงละเอียดแล้ว เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปค้างหม้อคั่วเครื่องแกงซะก่อนนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เครื่องแกงหนาๆ ยั่วๆ เลยนะครับพี่น้อง หลายอย่างคักขนาดนะครับเนาะ เบิ่งหน้าตาเครื่องแกงของพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาค้างหม้อคั่วเครื่องแกงกันก่อน คั่วเครื่องแกงมันหอมๆ ซะก่อนนะครับพี่น้อง ค่อยเติมน้ำนะครับ มื้อนี้ การแกงนั่นนะครับ แกงปลานั่นนะครับ ที่บ่เอาปลาขึ้นมาคั่วเนาะพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดคือไก่คือเนื้อคือหมูนะครับ บ่ซั้นเดี๋ยวปลามันสิมุ่น มันสิบ่แซ่บนะครับพี่น้อง คั่วเครื่องแกงเริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วนะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มเอาน้ำมาเติมนะครับพี่น้อง น้ำนั่นนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำล้างก้นครกนะครับ ที่เราตำเครื่องแกงมาใส่นะครับพี่น้อง เป็นหยังต้องเอาน้ำล้างก้นครก ก็คือเครื่องแกงนั่นมันยังติดก้นครกอยู่ เราก็เอามาเทใส่ลงในหม้อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ถ้าน้ำในล้างก้นหม้อนั่นบ่พอ เราก็เติมน้ำขวดน้ำกินเข้าไปอีกซั้นตั๊วพี่น้องนะครับ แล้วก็เคี่ยๆ ให้เครื่องแกงมันลงทั่วก้นแหน่จักหน่อยนะครับ ระหว่างท่าให้น้ำเดือดนั่น พ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอาหัวหอมแดงที่บ่ได้ตำใส่นะครับเนาะ มาใส่เข้าไปอีกให้มันสดหวานๆ ตอนมันสุกนะครับพี่น้อง น้ำมันก็สิหวานๆ นะครับเนาะ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาปลามาใส่นะครับเนาะ อย่างที่บอกครับ ปลามื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็ค่อยเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ซั้นเดี๋ยวน้ำมันก็สิกระเด็นใส่นะครับ เดี๋ยวน้ำมันสิลวกมือนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้ว กดๆ ให้มันจมน้ำลงไปแค่นั้นก็พอ อย่าคนเนาะพี่น้องเนาะ กะซั้นเดี๋ยวมันสิคาวนะครับเด้อ น้ำเริ่มเดือด ปลาเริ่มสุกเนาะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของเส้นฮ้อนนะครับ มาใส่ลงไปเลย อย่างที่เคยบอกประจำครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปของพ่อบ้านหุ่นหมีที่ผ่านๆ มาเนาะครับเนาะ ในส่วนของเส้นฮ้อนนั้นพ่อบ้านหุ่นหมีบ่แช่น้ำนะครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถึงน้ำฮ้อนเดี๋ยวมันก็ยุบเองเนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วก็ตามไปด้วยใบมะกรูดฉีกครับพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมนะครับ ผักชีหอมนะครับ ใส่ผักลงไปเลยนะ บางคนเพิ่นอาจสิปรุงก่อนก็ได้ ค่อยใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีขอใส่ผักก่อนแล้วค่อยสิปรุงนะครับ แล้วแต่สะดวกผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็กดๆ ลงไปก็พอนะครับพี่น้องเนาะ เน็กๆ ลงไปก็พอ อย่าคนนะครับเนาะ เดี๋ยวปลามันสิหมุน สิบ่แซ่บ มันสิคาวนะครับ เอา เฮามาเริ่มปรุงนะครับพี่น้อง ก็สิมีน้ำปลาแดกนะครับพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกปรุงต้มไป 1 ทัพพีนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยผงชูรส รส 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 รสครับพี่น้อง ผงนัวนั่นล่ะเนาะครับเนาะ 1 ช้อนครับพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยนะครับ ในส่วนของเกลือนะครับพี่น้องเนาะ จักปลายช้อนก็พอนะครับ เดี๋ยวอย่าใส่หลายมันสิเค็มสิบ่แซ่บนะครับพี่น้องครับ เอาใส่แล้วๆ นะครับ ก็สิตามไปด้วยน้ำปลานะครับพี่น้อง ปิดท้ายในการปรุง แต่ว่าน้ำปลาก็ใส่บ่หลายครับพี่น้อง ใส่จักครึ่งทัพพีก็พอนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วก็กดๆ เน็กๆ ลงไปแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ต้องคนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปลาเฮาสิหมุนสิบ่แซ่บนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเดือดมันก็สิเข้ารสเข้าชาติกันคือเก่าครับพี่น้องครับ เอาปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็สิเอาผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะมาใส่นะครับ ผักอีตู่ใส่ปิดท้ายแล้วก็กดๆ เน็กๆ คือเก่าเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ง่ายๆ เลยพี่น้อง สูตรแกงปลากดใส่เส้นฮ้อนสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะ บ่ใส่กะทินะครับพี่น้อง แกงแบบบ้านๆ ลาวๆ เฮานี่แหละเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิไปตักใส่ถ้วยให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าหน้าตามันกินเป็นตากินขนาดใดจั่งใดนะครับ เบิ่งที่พ่อบ้านหุ่นหมีตักให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับ แกงปลากดครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งในถ้วยกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อาหารสไตล์บ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ แกงปลากดใส่เส้นฮ้อน จั่งใดก็ไปลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไป พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง แกงปลากดใส่เส้นร้อน ใส่สมุนไพร หอมๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง มากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้องครับ